สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับอาจารย์ไพเราะอีกนะคะ จากโรงเรียนขนมอบนานาชาติเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีขนมอร่อยอร่อยมาฝาก ซึ่งปกติเราก็ทำกันมาทุกอย่างละบราวนี่นุ่มบราวนี่หนึบบราวนี่หน้าแห้งหน้าฟิล์ม วันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศเป็นบราวนี่กรอบนะคะโรงเรียนของเราตั้งอยู่เลขที่ เก้าสองศูนย์ ถึง เก้าสองสอง ถนนพหลโยธินติดกรมขนส่งทางบก โรงเรียนของเราก็เป็นสอนทางด้านวิชาชีพนะคะทำให้คนไปประกอบอาชีพได้ เปิดร้านได้ เราใช้แป้งอเนกประสงค์ตากบค่ะ ช็อกโกแลตของเราไปตุ๋นนะคะ เอาหม้อใส่น้ำร้อนแล้วก็ตั้งช็อกโกแลตไว้ข้างบนเหนือหม้อนะคะ จากนั้นเราก็เอาเนยใส่ไปเลยค่ะ เนยสดอลาวารี่ชนิดเค็มนะคะ น้ำตาลนี้ถ้าอยากให้ละลายง่ายก็ใช้น้ำตาลทรายป่นนะคะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ คนธรรมดาเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่นมนะคะ ใส่น้ำลงไป ใส่ผงโกโก้ลงไปนะคะ ถ้าเป็นก้อนก็ต้องร่อนหน่อยนะคะ แต่ถ้าไม่เป็นก้อนก็ใส่ได้เลย ไข่ขาวนะคะ ใส่ผงโซดาค่ะ อ่ะคนให้เข้ากันแบบนี้ จนส่วนผสมนี่เข้ากันดีนะคะ หรือน้ำตาลก็ละลายแล้ว ก็เอาแป้งเนี่ยใส่เป็นอันดับสุดท้าย เขย่าเขย่าลงไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง เราจะต้องนำไปปาดใส่ถาดที่เรารองด้วยกระดาษซิลิโคนไว้แล้ว หรือกระดาษไขก็ได้ค่ะ พยายามให้มันสม่ำเสมอค่ะ เราก็จะโรยทับด้วยแอลมอนด์สไลด์ค่ะ ปริมาณตามชอบนะคะ คุณผู้ชมคะ เราอบมายังไม่สุกยังไม่กรอบนะคะ เปลี่ยนเป็นแท่งตามที่เราต้องการ จะเอาชิ้นแค่ไหนก็เปลี่ยนเอาเลยนะคะคุณผู้ชมคะ ขนมของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราตัดเราเอาเข้าไปอบใหม่นะคะ พอชิ้นไหนกรอบเราก็หยิบออกมา ชิ้นไหนที่ยังไม่กรอบก็เข้าไปอบใหม่นะคะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ บราวนี่ของเรามีสอนมากมายเลย เพราะฉะนั้นเดือนนี้เราก็จะมีเปิดหลักสูตรบราวนี่นะคะ มีทั้งกรอบ มีทั้งนุ่ม มีทั้งหนึบ เป็นฟิล์มไม่เป็นฟิล์มนะคะ สามารถมาเลือกเรียนได้ สมัครได้นะคะ หรือใครจะเรียนแค่วิชาเดียวเราก็มีสอนค่ะ ก็ใครที่อยากจะมีสนใจมีอาชีพก็ยังไม่ไม่สายนะคะ มาเรียนได้ตอนนี้ค่ะ จะเป็นหลักสูตรเบเกอรี่เปิดร้านคุกกี้เค้กพายขนมปังอาหารจานเดียวอาหารตามสั่งก็ได้นะคะ หรือจะเป็นของนึ่งของทอด เพราะฉะนั้นใครที่จะเรียนโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หก เก้า สี่ ห้า หก ห้า ค่ะ หรือจะไปดูรายละเอียดใน Instagram หรือว่าเว็บไซต์ของโรงเรียนขนมนานาชาติได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้ว โทรเข้ามาปรึกษาอาจารย์ได้ตลอดเวลา แล้วก็ใครที่ขอมาวันนี้ให้สูตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ แป้งเค้กตราริบบิ้น แป้งขนมปังตรายานอวกาศ แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ แป้งอเนกประสงค์ตรากบ